เลขธูปครูเบียร์แฟนเนเงินงวดวันที่ 1 ธันวาคม 66 หลังให้เข้ามาหลายงวดแล้ว หลังจากที่ทางด้านเนเงินเจตรินเปิดตัวกับครูเบียร์ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะช่วยกันทำมาหากินมีงานเข้าแบบรัวๆ เรียกได้ว่าปังทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านครูเบียร์แฟนเนเงินแจกเลขธูปกลางไลฟ์สดงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ซึ่งต้องบอกเลย ครูเบียร์เป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะออกมาแจกเลขธูปให้กับแฟนๆและเข้าแทบทุกงวดเลยก็ว่าได้ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ครูเบียร์แจกเลขธูปโค้งสุดท้ายซึ่งเจ้าตัวจุดได้รูป 876 งานนี้แฟนๆแห่ซื้อกันเกลี้ยงแผงอย่างแน่นอน 16 นาฬิกา วันนี้เดี๋ยวรู้เรื่องว่าจะขึ้นแท่นเจ้าแม่หรือไม่